สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Livetopia เนี่ยเขาอัปเดตบ้าน Glass House มาใหม่นะคะ นี่ถ้าอยากรู้แล้วว่าข้างในเนี่ยจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ และข้างในเนี่ยจะสวยขนาดไหน ไปชมกันค่ะ เข้ามานะคะ พอมาตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะพบกับ อ่า ก็จะพบกับที่อาบแดดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ นี่นะคะ ThannThann เอารถเนี่ยเข้าไปจอดในโรงจอดรถนะคะ ซึ่งโรงจอดจอดรถเนี่ยตรงประตูเนี่ยก็เป็นรูปมิกกี้เมาส์นะเนี่ย แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ThannThann ชอบมากเลย เดี๋ยว ThannThann ปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะอยู่ข้างในแล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ และอันนี้นะคะ ก็จะเป็นโคมไฟอีกแล้วเนาะ เนี่ย เราลองกดเลย ถ้า ThannThann เจอโคมไฟในบ้านนี้นะคะ กี่อันนะคะ ThannThann จะไล่กดให้หมดเลยค่ะ ไปกันค่ะ พอออกมาข้างนอกนะคะ เราก็จะเจอกับน้องเป็ดน้อย เดี๋ยวเราลงมานั่งสิ ตุ๋ม โอเคค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เข้ามาในนี้เลย โอ้ เอ๊ะ อันนี้มันจะมีความลับซ่อนสุซ่อนอยู่เหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่านะไหนลองดูสิ วิ่งไปวิ่งมา ก็ไม่เจออะไรนะ ออกดีกว่า นี่ โอ้โคมไฟอีกแล้ว ThannThann เปิดเลยดีกว่าปุ๋ม นี่นะคะก็จะเป็นไม้โยกนะคะ เป็นไม้โยกตึ้งตึ้งตึ้งอันนี้นะคะก็จะเป็น อ่าโคมไฟนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบอลลูน ThannThann ชอบมากๆเลย เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไหนนะคะลองเข้าไปสิ ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ เป็นวิวชมข้างนอกนะคะ ดูวิวนั่นสิคะอืม สวยมากๆเลยเนาะ โอ้ เจอเพชรแลนด์พอดีเลยค่ะ โอ้ สวยมากๆเลยนะคะ ลงไปกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูตรงนี้ซิ มีบันไดให้เราขึ้นไป อืม อันนี้เหมือนจะเป็นบ้านนกนะคะ แต่ ThannThann เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันคืออะไร เอ๊ะ แล้วทำไมมันมีไฟสองอันแบบนี้นะ ThannThann ว่าโคมไฟนั่นเนี่ยน่าจะต้องบ่งบอกอะไรถึง ThannThann แน่ๆเลยค่ะ ไปไปกันค่ะ เดี๋ยวเราลองลงมาข้างล่างสิ อ่ะ เจอโคมไฟอีกแล้ว ลองกดสิ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำย่อมๆนะคะ ขนาดย่อมๆเนาะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นมุมของห้องครัวนะคะ จากนี้จะทันเนี่ยเหลือบไปเห็นบันไดค่ะ แล้วลองขึ้นไปกันค่ะ อ่า เข้ามาในนี้นะคะ ก็จะเป็น ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ แถม นี่สวยมากๆเลย มีเปียโนด้วย ThannThann เล่นเปียโนเพราะไหมคะ อืม โอเคค่ะ ลงไปกัน เอ๊ะ โคมไฟจะมีในตู้ไหมนะ อ้า โหในห้องนี้อ่ะมีไฟโมบายด้วยนะเนี่ย อืม ในตู้ก็ไม่มีโคมไฟ ไปกันค่ะ อืม ไหนThannThannลองขึ้นไปดูสิ ตรงนี้จะมีอะไรไหม อะ เอ๊ะ ตะกี้ ของเราเนี่ยมันยังมีแค่สองอัน ทำไมอันนี้มันมีสามอันแล้วล่ะ อืม ThannThann ต้องไปหาอีกอันให้ได้ค่ะ เข้ามาในห้องนี้นะคะ ก็มีอีกอันแล้วค่ะ กดเข้าไปเลย ในห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนเหมือนข้างบนค่ะ ดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะ แถมตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากๆด้วย มีรูปดาวอยู่ตรงกระจกด้วยค่ะ อ่า มีพู่กันด้วยเนี่ยถ้าลองถือสิ นี่ThannThann สามารถวาดกลางอากาศได้ด้วยค่ะ สวยไหมคะ อืม โอเคค่ะ เราลองขึ้นไปดูข้างบนสิ ข้างบนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม อ่า ประตูในห้องนี้เปิด แถม มีไฟครบสี่อันเลยเนี่ย อ้าว เรามาอยู่ได้ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อ๋อ เพราะเราคลิกโคมไฟให้ครบสี่อัน เราเลยประตูตรงนี้เปิดทำให้เราเข้ามาตรงนี้ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห เราต้องกระโดดไปตรงแท่นพวกนี้เหรอเนี่ย งานยากThannThannเลยนะคะ แต่ก็เอาค่ะ ThannThann จะทำค่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้ มีรูปน้องหมาด้วย ฮึบ อ้าThannThannคิดผิดแล้วอ่ะThannThannกระโดดมาตรงนี้ อ่ะ เอาใหม่ค่ะ นี่ อึ๊บ อึ๊บ อ่า มีรูปน้องหมา อึ๊บ อึ๊บ โอ้ มีรูปน้องแมวด้วย เอ๊ะ ทำไมเข้ามาตรงนี้มันมีประกายแบบนี้ และตัวThannThannก็เรืองแสงด้วยค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันนะ อ๋อ นี่มันชิงช้านี่ เอ๊ะเพื่อนๆ เห็นตรงนี้ไหมคะ มันเป็นประตูวาร์ปกลับใช่ไหมคะ แล้วเห็นข้างบนไหมคะ มันก็เป็นเหมือนอันนี้เลยThannThannคิดว่าถ้าThannThannลองขึ้นไปเนี่ย มันอาจจะเป็นประตูวาร์ปหรือจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้นะคะThannThannลองแกว่งชิงช้าแล้วกระโดดขึ้นไปเลย ฮึบ เอาไปหนึ่งนะคะจะต้องถอยหลัง ถอยหลังแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหน้าให้สุดเลย ฮึบ นี่ นี่ โอ้ยThannThann พยายามมากเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ ยังไม่หมุนให้ ThannThann นะคะอู้ทุกคนดูดาวข้างบนสิคะ อืม มันเหมือนฝนดาวตกเลยเนาะ แต่ทันไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะคะ เวลามันถอยหลังมาฉันจะถอยหลังให้สุดเลยแล้วก็ ปู นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะได้พยายามสุดแล้วนะคะ ทำไมอู้ อู้จะ สูงมากเลยค่ะ คือ คือฉันจะต้องกระโดดขึ้นไปให้ได้ ฉันจะกระโดดขึ้นไปได้แล้วค่ะ อู้ ว้าว ThannThann ThannThann มาตรงนี้ค่ะThannThann ขึ้นไปชิงช้าใหม่นะคะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ขึ้นไม่ไหวสิคะ อืม ถ้าตะกี้ถ้าทัน แกว่งให้มันหมุนได้นะคะ ครั้งนี้มันก็ต้องแกว่งให้หมุนได้ใหม่ค่ะ ThannThann จับจังหวะได้แล้วค่ะ ได้ คือ อ้า ThannThann เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ สงสัยจะไม่ได้แล้วนะคะ เราไปดูที่อื่นกันต่อค่ะว้าเออThannThann จะอ้วกแล้วค่ะเอ๊ะ โอเคค่ะ เราลงบันไดกันนะคะ ปีนลงค่ะ นี่ค่ะ ทางบ้านนี้นะคะเขาก็มีวอลเปเปอร์ให้เราเลือกอีกมากมายเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวท่านจะเลือกอ่ารูปปลาให้ดูนะคะ นี่ท่านปรับเป็นขนาดใหญ่เนาะเพราะ ThannThann ชอบใหญ่ๆ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่เดี๋ยวท่านจะปรับขนาดปลาเป็นเล็กบ้างนะคะ ปึ๊บอย่างนี้ ที่ThannThann ไม่ชอบปรับแบบนี้เพราะว่ามันดูอาจจะเยอะเกินไปเนาะ โอเคค่ะ นี่ มีลายน้องจิ้งจอกด้วย สวยไหมคะThannThann ว่าลายจิ้งจอกเนี่ย มันเข้ากับสีผนังดีนะคะดูสิคะ นี่แล้วก็มีน้องแมวด้วย นี่เป็นไง น้องแมวน่ารักไหม นี่ค่ะแล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นหมีกับกระต่ายนะคะ อ่าฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องแมวค่ะ แต่เป็นน้องแมวแบบนี้นะคะ นี่ นี่ น้องหมาชิบะใช่ไหม ThannThann ไม่รู้นะคะว่าเป็นน้องหมาชิบะหรือเปล่า นี่อาหารแมวกับแมว แมวดำด้วยนะคะ อันนี้เหมือนอยู่ในทะเลเลยค่ะ อันนี้เป็นหมีแพนด้ากับอาหารของน้องหมีแพนด้านะคะ อันนี้ เป็นรูปนกค่ะ ดูสิคะ สวยไหมคะ นี่เราชอบมากเลยนะคะ เป็นรูปนกกระต่ายค่ะ นี่เป็นรูป น้องหมากับกระดูกปลา เอ๊ะ หรือว่าเป็นน้องแมว อันนี้ThannThannไม่แน่ใจนะคะ โอเคค่ะ นี่แน่นอนค่ะ เป็นรูปหมากับกระดูกเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นรูปรอยเท้าของน้องหมานะคะ นี่เป็นรูปน้องหมากับรอยเท้าของน้องหมานะคะ นี่ค่ะ เป็นหัวใจนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจัดแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เอ๊ะเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ThannThannได้ทำคลิปสนุกๆ และมีความรู้ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย